มาดูแนวข้อสอบวิชากฎหมายซื้อขายหนึ่งทับหกห้าข้อนี้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าในเอกครับเป็นผู้ซื้อนะซื้อรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะจากนายโทครับโดยขอชำระเป็นเช็คนะครับซื้อขายกันเสร็จเรียบร้อยนะฮะนายโทไปขึ้นเช็คครับธนาคารก็บอกว่าปฏิเสธครับโอ้โหเงินในบัญชีไม่พอจ่ายครับเกิดอาการเช็คเด้งฮะถามกันง่ายๆเลยครับว่าการซื้อขายรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเป็นสัญญาซื้อขายประเภทใดและกรรมสิทธิ์ของรถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะโอนไปยังนายเอกผู้ซื้อแล้วหรือยังเมื่อใดนะครับข้อแรกครับบอกว่าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายครับกรรมสิทธิ์โอนไปเมื่อชำระนะครับหรือว่าเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะครับกรรมสิทธิ์โอนเมื่อชำระราคานะครับหรือเป็นสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะครับโอนไปยังนายเอกเมื่อมีคำการทำสัญญาซื้อขายกันหรือข้อสี่ครับเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดกรรมสิทธิ์เนี่ยนะฮะโอนตั้งแต่ทำสัญญาแล้วยังไม่ชำระก็โอนเรียบร้อยแล้วนะครับจะตอบคำถามข้อนี้ได้นะครับต้องมาดูสัญญาทั้งสองประเภทกันก่อนครับสัญญาชนิดแรกครับเขาเรียกเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือสัญญาซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์นะครับกับอีกประเภทหนึ่งฮะเขาเรียกสัญญาจะซื้อจะขายมาดูแลกกันก่อนครับสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเนี่ยนะฮะก็เป็นสัญญาที่ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยนะฮะตกลงทำสัญญาซื้อขายกันให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยตั้งแต่ทำสัญญาโดยที่ไม่ต้องคำนึงเลยนะว่ามีการส่งมอบทรัพย์สินหรือยังมีการชำระราคากันแล้วหรือยังหรือชำระไปแล้วมันจะเด้งไม่เด้งเนี่ยไม่สนฮะพอทำสัญญากันเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะฮะการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นโดยที่ผู้ซื้อฮะก็มีหน้าที่ที่ต้องชำระราคาให้ผู้ขายก็มีหน้าที่ต้องส่งมอบทรัพย์สินให้นะครับแต่มันเกิดขึ้นภายหลังจากที่ทำสัญญากันเสร็จเรียบร้อยกรรมสิทธิ์นั้นมันโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงแต่ว่าต้องส่งมอบให้เหลือเพียงแต่ว่าต้องชำระราคาให้นี่คือสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดในขณะที่สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะฮะจะใช้ในกรณีที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะหรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะตรงเนี้ยสิ่งที่เป็นข้อสำคัญที่สุดเลยที่ตัดกันเลยก็คือว่าเจตนาฮะเจตนาของคู่สัญญาเนี่ยตอนที่ทำสัญญาจะซื้อจะขายชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าแค่จะนะแค่จะอยู่ยังไม่ได้ทำเนี่ยนะฮะเอ้ยทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้มีเจตนาในการที่จะโอนกรรมสิทธิ์กันนะฮะเพียงแต่ทำสัญญากันไว้ว่าฉันเนี่ยนะฮะจะมาซื้อขายกับเธอเนี่ยนะฮะมีการซื้อขายกันก็ต่อเมื่ออะไรฮะไปจดทะเบียนกันภายหลังไปอะไรกันภายหลังก็ว่ากันไปนะครับ keyword มันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเจตนาคือโอนกรรมสิทธิ์เลยแต่ถ้าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะฮะเจตนาคือยังไม่โอนกรรมสิทธิ์ทีนี้กลับมาดูที่ข้อสอบครับข้อสอบเขาบอกว่าเฮ้ยตอนที่ซื้อจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยเป็นไงฮะเจตนาเป็นไงฮะเจตนาจะโอนกันแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าอะไรฮะนายเอกซึ่งเป็นผู้ซื้อเนี่ยต้องชำระราคาให้ภายหลังส่วนนายโทเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้ขายเนี่ยก็ต้องส่งมอบให้ภายหลังอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่กรรมสิทธิ์มันโอนตั้งแต่ทำสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดกันแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ฮะสัญญาซื้อขายรถเนี่ยจึงเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดกรรมสิทธิ์โอนตั้งแต่ทำสัญญาแล้วโดยไม่สนว่าหลังจากนั้นเช็คจะเด้งหรือไม่นะครับถ้าชอบการติวอย่างนี้กับพี่หมอนะครับก็มาติวกับพี่หมอได้ที่ติวกฎหมายกับพี่หมอนิติรามได้เลยนะครับ